เหมือนภาวะที่จะเกิดขึ้นในเชียงใหม่อีกประมาณสัก 2-3 เดือนข้างหน้าก็คือภาวะหมอกควันนะครับผมได้คุยกับทางนายแพทย์สาธารณสุขนายแพทย์วัฒนาว่าเนี่ยมาช่วยกันหน่อยได้ไหมช่วยกันคิดหน่อยว่าตอนนี้ทั้งจังหวัดแล้วก็ทั้งสาธารณสุขซึ่งดูงานเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยกำลังคิดกันอยู่ว่าอีก 2-3 เดือนเนี่ย จะเริ่มเทศกาลเผาขยะ <laughs> จะมีการเผาขยะมาแล้วครับแล้วผมก็ถามคุณหมอครับเอ๊ะไม่รู้ว่า สาเหตุการเผาขยะเนี่ยมาจากไหนเยอะกว่ากัน สงสัยมาจากแบบเราก็ไปโทษนะเป็นพี่น้องชนเผ่าหรือเปล่าเผา เขาใช่ไหมครับเผา ป่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เพื่อจะปลูกต้นไม้อะไรเขาบอกอ๋อไม่ใช่ครับเรารู้แล้วสรุปมาแล้วว่าการวิจัยบอกแล้วสาเหตุการเผาขยะมาจากบ้านแต่ละหลัง ที่มีพฤติกรรมที่กวาดขยะไปแล้วก็เอาไปไว้หลังบ้านใช่ไหมครับแล้วก็เผา อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือสาเหตุหลักนะครับของควันที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่อะไรนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเราเห็นว่าเมื่อเราเป็นคนตัดสินผู้อื่นนั้นพระพรของพระเจ้าก็ไม่สามารถจะมาเจอเราได้เหมือนกับควันขยะที่มันอยู่เต็มล้อมรอบเมืองเชียงใหม่ อึมครึม พี่น้องพูดเลยครับอึมครึม ชีวิตบางคนเนี่ยจึงมีความอึมครึม มีไม่รู้มีคำว่าอึมครึมหรือเปล่าถ้าจะไม่มีนะมีความอึมครึมนะครับไม่มีความสดใสเพราะว่าชีวิตเรานั้นอาจจะเพลี่ยงพล้ำไปในการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น เราเลยมีความอึมครึมพระเจ้าเลยเข้ามาเจาะไม่ได้พระพรพระเจ้าไม่สามารถหลั่งไหลมาได้ในชีวิตของเรานะครับวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำวิพากษ์วิจารณ์โปรแกรมในคริสตจักรวิพากษ์วิจารณ์เวลาเข้าออกงานของออฟฟิศของเรานะครับแท้จริงแล้วมีวิธีการจะแก้ไขปัญหาที่พระเจ้าทรงให้ทางออกอยู่แล้วโดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่เรียกว่าการวิพากษ์วิจารณ์ ใช่ไหมเราสามารถจะคุยกันหน้าต่อหน้าด้วยความสุภาพตรงไปตรงมาแล้วก็มีความโปร่งใสนะครับดังนั้นเมื่อใดที่เราตัดสินผู้อื่นนั้นพระเจ้าทรงบอกว่าเราทำผิดทันที นั่นเองประการที่1ประการที่2นะครับเรารู้ได้อย่างไรว่าเราทำผิดก้าวล้ำหน้าแล้วนะครับประการที่2คือทันทีที่เราไม่เห็นความผิดของเราเองเราจะตัดสินผู้อื่น นะครับในมัทธิวบทที่7ข้อ3ถึงข้อที่5เหตุฉะนั้นท่าน เหตุไฉนท่านมองดูผงที่ในตาของพี่น้องแต่ท่าน ของท่านแต่ไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาของท่านท่านไม่รู้สึก เหตุไฉนท่านจึงกล่าวแก่พี่น้องว่าให้เราเขี่ยผงออกจากตาของเธอแต่ที่จริงแล้วไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาของท่านเองคนหน้าซื่อใจคดจงชักไม้ทั้งท่อนออกจากตาของท่านก่อนแล้วท่านจะได้ถนัดจึงจะเขี่ยผงในตาของพี่น้องได้ นะครับคำนี้เป็นคำเทศนา ครั้งแรกๆของการเทศนาบนภูเขาของพระเยซูคริสต์ ไม่น่าเชื่อว่าพระองค์ทรงโปรดเทศนากันแรก ด้วยเรื่องนี้ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับพระองค์ทรงโปรดให้คำอุปมาที่ ดูเกินจริงไปนิดหนึ่งแต่เพื่อเห็นภาพชัดเจนว่าเราเนี่ยมีท่อนไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาดูดันยังทำไปทำท่าไปเขี่ย ผงที่อยู่ในตาของคนอื่น ตัวเองทำผิดอยู่ทนโทษอะไรเงี้ยยังมีกำลังหรือมีความกล้าหาญชาญใจไปว่าคนนู้นคนนี้ว่าคนนู้นทำผิดคนนู้นทำไมบริหารงานแบบนี้ทำไมรัฐบาลบริหารงานแบบนี้อะไรเงี้ยนะวิพากษ์วิจารณ์เฉยเลยนะฮะพูดกันโอ้โหทำไมอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่า คุณเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะปัญหาเราสามารถจะไม่มีหรือซึ่งมีเวลาในการไปกล่าวว่าร้ายคนเยอะแยะไปหมดนะครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงให้ความคิดกับเราว่าทันทีที่เราไม่เห็นความผิดของเราเองเราจะตัดสินผู้อื่นดังนั้นเราจึงมองมุมกลับว่า คนที่ชอบตัดสินผู้อื่นกำลังอยู่ในอาการที่ไม่เห็นความอะไรครับ ความผิดของตนเอง อันตรายมากเลย นะครับใน นี้จึงเป็นคนที่บอกให้กับเราฟังได้ประการที่2ประการที่3นะครับ ประการที่3เรารู้ได้ว่าก้าวผิดไปแล้วคือประการที่3คือทันทีที่เราสรุป จากการเห็นแต่เพียงภายนอก นะครับพี่น้องพูดด้วยกันสิครับสรุปจากภายนอก ครั้งใดเราสรุปนิสัยคน จากเครื่องแต่งกายที่เขาแต่ง เรามีแนวโน้มในการสรุปจากภายนอก เราพบว่าในคำเทศนาตลอดที่ผ่านมานั้นผมได้ให้ตัวอย่างหลายครั้งที่พบว่ามีคนนั้นได้ไว้วางใจชายหนุ่มที่แต่งตัวหน้าตาดีแต่กลับลวงเธอไปฆ่า แล้วเราพบว่าหลายครั้งเวลารถเรายางรั่วนั้นคนที่มาช่วยเราบางครั้งไม่ใช่คนที่แต่งกายหน้าตาดีแต่เป็นคนธรรมดาพื้นๆทั่วๆไป แล้วก็มาช่วยเหลือเราพี่น้องลองมองย้อนกลับในชีวิตของท่านที่ผ่านมาหลายปีสิครับบางคนอาจจะ20ปีบางคน50ปีดูว่าใครบ้างที่มีพระพรหรือมีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของท่านบางครั้งหรือแม้แต่เพื่อนสนิทของท่าน อย่างที่ที่ประชุมพี่น้องมีไหมครับที่วันนี้คนที่ท่านสนิทเนี่ยแต่ก่อนท่านอาจจะไม่ค่อยชอบหน้ามาก่อน เราอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้เลยนะว่าสนิทกันได้อย่างไรมีไหมครับ มีไหมครับที่รู้สึกว่าไม่น่าจะสนิทได้เลยแต่มาสนิทได้มีไหมครับ อย่างน้อยก็ผมว่ามีภรรยาไปหนึ่งคนละ
It's 11 o'clock.
อย่างน้อยก็มีภรรยาหนึ่งคนละซึ่งผมกับภรรยาเป็นศัตรูกันมาก่อน เราเป็นคู่ต่อสู้กันมาก่อนนะครับหมายถึงก่อนแต่งงานนะไม่ใช่เมื่อวานนี้นะครับ นะแล้วก็ไม่นึกเลยว่าการเป็นคู่ต่อสู้กันมาก่อนนั้น นะสามารถจะมาลงเอยที่การเป็นคู่รักกันได้ นะครับดังนั้นพี่น้องเราลองดูสิครับใครเป็นคู่ต่อสู้ท่าน <laughs> อาจจะกลายเป็นคู่รักก็ได้นะครับดังนั้นเราจึงไม่ด่วนสรุปใช่ไหมครับในยอห์นบทที่7ข้อ24บอกอย่าตัดสินตามที่เห็นภายนอกแต่จงตัดสินอย่างยุติธรรมเถิดนะครับดังนั้นเราจะ รู้ได้ไงว่าคนที่แต่งกายดีนะครับดูดีนะครับจะไม่โกหกไม่โกงเรา มีครั้งหนึ่งผมก็เคยถูกโกงจริงๆแล้วมีหลายครั้ง <laughs> ก็รู้สึกว่า มีคนหนึ่งก็ ดูดีมากนะครับมาดฟอร์มดีมากเป็นเซลล์จากบริษัทแม่ที่กรุงเทพ แล้วก็มาติดต่อตอนนั้นผมเปิดบริษัทคอมพิวเตอร์แล้วเขาก็มาขาย ซีดี ผมเนี่ยจะมาขายซีดีให้นะครับเป็นซีดีที่ดีมากเลยแล้วก็ราคาสมราคาถูกต้องการให้ผมเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายทั้งจังหวัดเชียงใหม่ ซีดีแต่ก่อนนั้นราคาแค่นี้เขาขายผมแค่ราคาแค่นี้อะไรเงี้ยเราก็โอ้ happy เลยนะครับเราได้ราคาซีดีราคาถูกแล้วก็โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ไปถึงไปเจอที่รถโอ้มีรถยนต์เรียบร้อยเปิดกระโปรงหลังรถก็มีเครื่องเล่นเครื่องซีดีเยอะแยะไปหมดคือไม่คิดเลยว่าจะเป็นอะไรบ้าง นะครับพอผ่านไป 2-3 วันเราก็รีบโทรบอกเนี่ยจะสั่งไหมตอนนี้เหลือล็อตสุดท้ายเอาไหมถ้าเอารีบสั่งมาเลยแล้วก็เดี๋ยวผม ส่งเบอร์บัญชีไปให้ แล้วก็เขาส่งเบอร์บัญชีมาแล้วก็โอนเงินไปและตั้งแต่นั้นมาเราสองคนก็ไม่พบกันอีกเลย นั่นคือเราเพราะว่าภายนอกนั้นไม่สามารถจะไว้ใจอะไรกันได้เราจึงไม่ตัดสินคนในภายนอกไหมครับเราจึงไม่รู้สึกว่าโอ้โหซูฮกมากเลยนะครับคนนี้ต้องเป็นคนดีแน่เลยเพราะขับเบนซ์มาจอดหน้าโบสถ์ คนนี้ต้องเป็นคนเลวแน่เลยเพราะขี่จักรยานมาโบสถ์ นะเขาต้องเป็นคนไม่ดีแน่เลยถ้าเขาเป็นคนดีเขาไม่ขี่จักรยานมาโบสถ์ หรือคนนี้เดินไปโอ้โหลงสองแถวมาสงสัยเป็นคนไม่น่าไว้ใจเพราะว่านั่งสองแถวมาโบสถ์ เพราะนั้นเราจะไม่ดูคนแต่ภายนอกไหมครับ เราต้องดูที่การคบกันเราจึงเปิดรับทุกคน ดังนั้นมาคริสตจักรผมจึงอยากให้พี่น้องเนี่ยพยายามทักทายกันและกันอย่าไปมองไปแค่ว่าคนนั้นใส่สูทผูกไทแล้วก็ดูดีนะครับอาจจะมีตังในกระเป๋า25 บาท ก็ได้ นะครับ เพราะนั้นเราไม่อยากให้มองดูมีหลายคนโอ้โหเท่าพอดีเลยการรู้ได้ไงมี25 บาทพอดีเลย เมื่อเช้าไปซื้อหมูปิ้งข้างหน้าเหลืออยู่5 บาทอะไรเป็นต้นนะครับเราเรียกว่าเน้นดูดีไว้ก่อน <laughs> เพราะในโลกนี้แน่นอนผมไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำให้ตัวโซมากนะครับเป็นเหมือนฤาษี นะครับเรียกว่าเข้ามาโบสถ์นี่อยู่ต้องอยู่ห้ามอยู่ใกล้ระยะเมตรแล้วท่านอาจจะเป็นลมได้เป็นต้นแน่นอนเราก็ทำตัวเราปกติแต่เราไม่พิพากษาคนจากการแต่งงานภายนอกเป็นไหมครับ คนนั้นมีหลายบุคลิกทุกวันนี้วัฒนธรรมมีหลากหลายมหาศาลมาก นะครับถ้าท่านไปในประเทศบางประเทศแถวแอฟริกาและในชนบทแอฟริกาเนี่ยบางคนอาจจะใส่แค่กางเกงก็ได้ อย่างนั้นเราจะบอกให้เขาใส่สูทมาโบสถ์หรือก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับดังนั้นเราจึงต้องใจกว้างพอที่จะรับคนในประเภทแล้วค่อยมาดูกันว่าแต่ละคนนิสัยเป็นยังไงไหมครับ เราจะไม่มาโบสถ์แล้วก็พอเวลาฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้าเราก็เลือกทักแต่คนที่ดูดี บางคนเนี่ยประมาณว่ามีตุ้มจมูกด้วยนะครับมีตุ้มตรงคอนึงอะไรเงี้ยเราสึกน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวมาช็อตเราอะไรเงี้ยนะเราสามารถทักคนได้ทุกเพศไหมครับเพราะคนนั้นตัวจริงไม่ได้อยู่ที่แพ็กเกจภายนอกเท่านั้นแน่นอนเหมือนที่เราแบ่งปันไว้ว่าถ้าของจริงดีเนี่ยข้างนอกข้างในต้องดีแต่ถ้าข้างนอกดีไม่รู้ของในข้างในดีหรือเปล่า ใช่ไหมครับแน่นอนถ้าเราเป็นคนดีจริงเราก็ให้ดีให้หมดแต่เราไม่สามารถตัดสินคนในภายนอกได้อย่างนั้นก็ไม่แฟร์นะนั่นคือเมื่อเราเป็นคริสเตียนเราจึงรู้จักคนได้ทั่วเพศไหมครับเรารู้จักคนแก่กว่าเราก็ได้อย่ามองว่าคนแก่ไม่มีคุณค่าเพราะเขาคืออนาคตของเรา อย่ามองว่าเด็กเนี่ยไม่สามารถพึ่งพาได้เพราะเขาคืออดีตของเรา เราก็จะต้องอยู่ช่วงทุกรุ่นอายุใช่ไหมฮะเราก็เคยเด็กมาก่อน ตอนนี้เราก็อายุแค่นี้วันหนึ่งเราก็อายุมากบ้าง